สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ที่บ้านเด็กจิ๋วมีปาร์ตี้ค่ะ
ใช่เหรอคะปาร์ตี้อะไรคะ
ปาร์ตี้อาหารซองค่ะ
นี่ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องไม่ใช่จะปาร์ตี้อาหารซองอะไรหรอกค่ะ วันนี้เขาจะกินอาหารญี่ปุ่นเจ้าประจำเขาอะค่ะฝนตกหนักมากแล้วก็
ยาโห
น้ำเริ่มท่วมแล้วเราก็โทรไปสั่งเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่า2 ชั่วโมงจะได้หรือเปล่าเพราะว่ามอเตอร์ไซค์
อาจจะ3 หรือ4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอครับ
เขาอาจจะต้องพายเรือมาส่งเรา ฉะนั้นเนี่ยคือคุณแม่เตรียมจะไปญี่ปุ่นเตรียมซื้อมาเต็มเลยเราจะเอาไปญี่ปุ่นแล้วเราก็
แล้วตกเครื่องอีกแล้วเหรอครับ
ไม่ได้ตกค่ะเราก็นึกขึ้นมาได้ว่า เราจะไม่ตกเครื่องแล้วนะคะญี่ปุ่นมีอาหารการกินทั่วทุก
เดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
ก็มีอาการตกอีก
ไม่ตกไม่ตก ญี่ปุ่นมีอาหารการกินทั่วทุกมุมเมือง
ไม่ใช่แคมูล ปกติไปญี่ปุ่นจะกินแต่นี่ไงโอเด้ง
ใช่คือร้านสะดวกซื้อเยอะมาก
กินเลย
เดี๋ยวต้องไปอุ่นก่อนค่ะ
กิน เฮ้ยค่ะแคมูลเด็กจิ๋วอ่านออกแล้วนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าพร้อมทานก็คือต้องกินได้เลยค่ะ
ก็ได้อะเป็นโรซ่าพร้อมโรซ่าพร้อมก็คือเขาบอกว่ามันพร้อมทานโดยไม่ต้องแช่แข็งเขาไม่แช่แข็งด้วยนะ item นี้เลย
เด็กจิ๋วไหมครับ
item นี้กับอันนี้เรากินที่เซอร์แมท จำได้เอาไข่เนี่ยแล้วไปแช่
ใช่
น้ำร้อนที่โรงแรมเขาไม่มีด้วยลองเปิดน้ำร้อนก๊อกอะแล้วก็แช่ที่อ่าง <laughs> ใช่ที่อ่างล้างมือไม่ต้องอุ่นก็จริงแต่ว่าถ้าอุ่นแล้วมันจะอร่อยขึ้นอ่ะเอาแกะอันนี้ก่อนเลยอ่ะข้าวซอยวันนี้เรามีอะไรหูมันจะเยอะไปไหมคะเนี่ย
ใช่น้ำร้อนที่อ่างล้างมือ แต่อันนี้คือ item ใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับมูล
ใช่ไอเนี้ยแม่ไม่เคยเห็นแม่เพิ่งซื้อมาข้าวซอยไก่สปาเกตตี้อะไรแบบเนี้ย
เด็กจิ๋วก็เห็นไหมครับ
ไม่เคย
แต่ไอข้าวเนี่ยมันมีมาหลายปีแล้วอันนี้ที่
แถมมาม่า
แถมมาม่าเขาบอกว่า
กะว่าจะไปหลอกเด็กจิ๋วที่นู่น
เอาไปลวกลวกแล้วก็เอาไก่กระเทียมเนี่ยราดอันนี้ไม่เคยกินนะ
พร้อมค่ะ
โอเค
ฉีกตรงนี้เลือกมา
มา เดี๋ยวน้องพิมเอาไข่พะโล้ระวังหกนะคะลูกเทใส่ถ้วยเล็กน้อยเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาจะทำที่เล็กๆกินครั้งเดียวหมดเลย
ไข่พะโล้เล็กกระจิ๋วมากอะ
น่ากินไหม
เขาเป็นไข่นกกระทาพะโล้ลูกอ่ะ
ค่ะ อ๋อไข่นกกระทา
นี่ แม่จำได้กินที่
เอาแล้วตอนไปสมัครหนูไม่กินเหรอฮะ
อันนี้ กินตอนไปเซิร์นแผงเขาก็กินเขาลืมแล้ว
ที่กิน
ตอนที่อยู่สวิตอะนะ
มีหมูหยองมีอะไรด้วย
ไม่เคยกินค่ะ
ใช่ เคยอันนี้แม่แกะให้มันจะออกจะเหนียวนิดนึงเติม
ที่เราไปกินกับสตรอเบอรี่อะไรใช่ไหม
ใช่ นั่งกินแล้วแบบว่าอากาศหนาวเย็น
ฟินมากใช่ไหมคะ
ใช่ฝนตกอ่ะอันนี้ลูกเจ๋งมากเลยวันนั้นนะเป็นกับข้าวมื้อที่แบบว่า มีความสุขเพราะว่าไม่ได้เจออาหารแบบไทยๆมาหลายวันไงมื้อนั้นน่ะ
ดีที่สุด
ใช่
เนี่ยอ๋อนี่ป้ามันจะเป็นเส้นแบบนี้อันนี้เขาบอกว่าข้าวซอย
ข้าวซอยไม่เห็นมีข้าวเลย
ข้าวซอยคือเป็นก๋วยเตี๋ยวใส่แกงค่ะเป็นภาษาเหนือ
เด็กจิ๋วไม่รู้จักข้าวซอยใช่ไหม
ไม่รู้จัก
เนี่ยป้ามันจะเป็นเส้นนิ่มๆนะ
มันจะกินได้เลยจริงเหรอครับ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวลองดูนะคะมันมีว่าฉีกแล้วไปอุ่นหรือเอาไปลวกน้ำร้อนก็ได้ค่ะ โอ้ไก่เต็มเลยปะ คือปกติเนี่ยน้องพริมเราจะกินอาหารซองเหล่านี้ เฉพาะเวลาที่ไปเที่ยวแต่ทีเนี้ยครั้งแรกเลยนะที่เราต้องมากินกันที่บ้านเนี่ย
ยำจำเป็นนะ
ยามจำเป็นฉะนั้นแม่ก็เลยคิดขึ้นมาได้ วันหลังอะเราซื้อติดบ้านไว้ไหมจริงๆมันมีนะ
ว่า ติดตามกำแพงบ้านอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่จริงๆมันมีนะ
เสร็จแล้วค่ะถ้วยค่ะ
บางมื้ออะบางมื้อมันไม่มีกับข้าวแม่ทำงานกลับมาแบบขึ้นมาดึกๆอะไรเงี้ยแล้วไม่มีข้าวกินอ่ะ เข้า
มีให้หกกลางทางครับเด็กจิ๋ว
<laughs> เดี๋ยวอดกินนะคะยิ่งไม่มีอยู่นะคะมีแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้นนะคะจริงๆอุ่นให้ร้อนเนี่ยไม่แค่ครึ่งหรือ1 นาทีก็พอไม่ต้องร้อนมาก
เย้ได้กินข้าวแล้วได้กินข้าวแล้วอยากจะกินข้าวมานานเป็น10 ปี
ดีเวอร์แล้วค่ะเพราะว่าอย่างกับว่าไม่ได้กินมา10 ปี
ไก่ได้กินข้าวแล้วเย้ อันนี้อะไรเหรอคะ
สปาเกตตี้ซอสแดงไง
ร้อนไหมร้อนไหม อร่อยไหมบอกแม่ด้วย
อื ม
อร่อยไหมคะ อร่อยเหรออุ้ยเดี๋ยวแม่มากินด้วยนะเดี๋ยวอุ่นๆอีกแป๊บนึงลูก
ดูนะคะ
คือจะคำใหญ่ไปนะคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวแม่ชิมหน่อย เดี๋ยว เอาม้วนก่อนนะคะ
มันอร่อยกว่าอาหาร freeze มีลูกที่พวก freeze ที่หนู
เดี๋ยวชิมสิ
อร่อยกว่าค่ะ
ชอบกิน
ทำไมอ่ะทำไมถึงอร่อยกว่าเฟซ
จริงเหรอ
มันอร่อย
ลูก
มันไม่ร้อนดี
เออใช่อาหาร freeze เนี่ยเราต้องอุ่นแบบร้อนจี
อุ่นจนมันร้อน
เราต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนจะได้กิน
อันนี้อุ่นนิดเดียวพอแล้วก็ได้แล้ว อร่อยใช้ได้เลย เส้นมันก็นุ่มแบบ หอมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เขาทำยังไงเนาะ
ไม่รู้ครับไม่ได้จบทางด้าน food sci มานะครับ
แม่สงสัยเดี๋ยวไปทำเหลืออีกอย่างนึงค่ะ
เด็กจิ๋วรู้ไหมถ้าเราไม่ตกเครื่องบินตอนอิตาลีนะคะ เราได้กินแบบนี้ท่ามกลางยอดเขาโดโลไมท์ค่ะ แล้วก็
จะพูดทำไมคะ
ระหว่างล่องเรือเวนิสค่ะ จะนั่งกินสปาเกตตี้นี่ไปด้วยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
อันนี้ดำๆนี่เป็นไรซ์เบอร์รี่คือเป็นข้าวแบบ
ว่าไรเบอร์รี่
ที่เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อสุขภาพตอนนี้คนก็กำลังนิยมกินกัน
เด็กจิ๋วลองไหมคะ
เอาไหมลูก
ดูสปาเกตตี้แป๊บเดียวจะหมดแล้วครับ
เอาเฮ้ยแม่ยังไม่ได้ชิมอันนี้เลย อะไรเนี่ย ของปลาข้าวนี้นะคะของปลาจะเป็นพวกแกงเผ็ดแม่กินแกงจืด
นี่เด็กจิ๋วว่ากินหมดห่อโดยไม่หายใจอะครับมวลสุดยอดไหม
หนูไม่ได้หายใจแล้วลูกเดี๋ยว คือมันหมดไปแล้วห่อนึงเนี่ยเหลือแต่ไก่เห็นไหมคะ กินข้าวกับไข่พะโล้อ่ะ
ฮัลโหล
อร่อยไหมคะเด็กจิ๋ว
อุ้ยนี่ไข่นกกระทาน่ารักมากเลย
อืม
หมูโอเคเลยไหมหมูโอเคเนาะ
เราไม่ได้ชิมหมู
อ้าว
ไข่จริงหรือไข่ปลอมแค่มึง
ไข่จริงเลยคะไข่จริงหมูจริง นี่ปกติเวลาเรากินมาม่านะเราแม่จะต้องไปคุยหมูหยองอะไรหมูแผ่นมากินด้วยใช่ไหมให้มันได้เนื้อสัตว์ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องนะคะมันมาด้วยกันหมดเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวชิมเลยนะอร่อยไหมมันจะเข้ากันไหมป้าปาว่า
มาม่าไก่กระเทียมเหรอ
ใช่เขาบอกว่าบะหมี่ไก่กระเทียม อร่อยมาก
ให้เด็กจิ๋วลองสิครับ
ขอ recommend นั้นยังไม่ชิดซ้ายไปเลยนะสปาเกตตี้ชิดซ้ายไป
จริงเหรอ
แม่ชอบอันนี้เลยค่ะเป็นไงลูก
อืมเลยมั้ย
อืม อร่อยมาก
จริงเหรอ
เฮ้ยยึดเลยเหรอ <laughs> ยึดเลยเหรอเดี๋ยวใจเย็นๆเคี้ยวด้วย
เด็กจิ๋วเท่ากับหนูกินไปสี่ขนาดเลยเหรอคะลูกโอเค
กินหลายขนาดชิมหลายอย่างละนิดละหน่อยเพราะเราอุ่นมาเยอะ
อืม
หมูเขาแบบดีมากเลยอะเขาไม่เหนียวเหมือนหมูปกติอะ
กว่า <laughs> อ๋อเหมือนมันตุ๋นมาแล้วไง
เขาไม่เหนียวเหมือนหมู
อืมเด็กจิ๋วนี่ก่อนค่ะบวนเลยค่ะ
บวชเหรอ
มีสปาเกตตี้ซอสแดงค่ะ แล้วก็มีอะไรนะคะมุน
โบโลน่าไก่
แล้วก็มาม่าไก่กระเทียมแล้วก็
ข้าวพะโล้
เอาอะไรคะอันดับหนึ่งค่ะ
อันดับหนึ่ง อันนี้ใช่ไหม
จริงเหรออันดับสองค่ะ
อันดับสอง
อันนี้
ซอสแดง
อันดับสาม
ไข่พะโล้
ข้าวพะโล้อันดับสี่ครีมโบโลน่า
มีหน้าเหลือเยอะสุด
<laughs> แม่ก็ขอโหวตให้ บะหมี่ไก่หนึ่ง พะโล้สองแต่สปาเกตตี้แม่ไม่ได้โปรดอยู่แล้วก็เลยไม่พูดถึง นอกนั้น
ถ้าป้าบวชเข้าซอยหนึ่งแล้วกัน
ป้ายังไม่ได้ชิมเลยนะคะช่วยชิมนิดนึงค่ะ
อ๋อ ไม่วางกล้องไม่ได้ค่ะมูลถ้าวางกล้องนี่คือถ่ายเด็กจิ๋วไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> มัน
เมื่อกี้ ดูสิคะเมื่อกี้ว่าจะวางกล้องสักหน่อยก็วางไม่ได้นะ <laughs> เขาคิดแบบโยกซ้ายโยกขวาอย่างนี้เลยค่ะมูลดูดิ
สามจานเลย
ถ่ายต่อเห็นไหมคะมูล หมดจานแล้วเนี่ยบอกแล้วถ้าวางกล้อง
นี่แม่ลิแม่
ว่าเด็กจิ๋วคำนี้นะคะ
คือแม่จะกิน
ไม่เอาไก่นะคะ
<laughs> ไก่เหลือเพียบกินแต่เส้น
มาแค่วางกล้องไปชิมนิดเดียวเห็นไหมหมดจานแล้วอ่ะ
หมดแล้วอ่ะ
นี่ป้าชิมแล้วอันนี้อร่อยสุดแคมูล
ป้าบอกอันนี้ไม่ใช่พะแนงแกงกะหรี่ไก่
พะแนง อะไรนะ แกงกะหรี่ไก่
และอันนี้เป็นแกงเผ็ดไก่
อันนี้เฉยๆนะ
แล้วข้าวซอยเป็นไงคะ
ข้าวซอยน้ำอร่อยแต่ว่าเส้นมันไม่เหมือนกัน
เส้นข้าวซอยมันจะเป็นต้องเป็นเส้นกลมๆกรอบๆป่ะคะ
เออฉันชอบแบบมีกรอบเลยนี่มันเส้น
อ๋อป้าก็ชอบเส้นแบบ